สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ ดู เสื้อกันฝนนะคะ ทุกคน วันนี้ตุ๊กใส่เสื้อกันฝนนะคะ เพราะว่าตอนเช้านี้ ฝนตกนะคะ ทุกคนตกแรงมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ไม่ตกนะคะ ทุกคนแดดออก ฝนที่นี่ชอบตก ตอนที่เด็กไปโรงเรียนนะคะ ช่วงเช้าทุกคน ตุ๊กก็เพิ่งเลิกงานนะคะ นี่ก็กำลังจะเดินไปรับ Amelia ที่โรงเรียน ลมแรงมากค่ะทุกคน ป่าเขียว ก็นั่งรออีกประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะเดินไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ตุ๊กก็จะมานั่งรอ Amelia นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนที่โรงเรียนที่อังกฤษนะคะ ทุกคน จะไม่ค่อยมี ที่นั่งให้ผู้ปกครอง รอ รับเด็กนะคะ ไม่มีที่นั่งเลยนะคะ ทุกคนถ้าเปียกฝนก็คือเปียกนะคะ ถ้าแดดก็คือต้องยืนตากแดดนะคะ คือ ไม่มีที่นั่งให้นะคะ เราต้องยืน เท่านั้นค่ะทุกคน อีกาค่ะทุกคนตัวใหญ่มาก ตุ๊กก็จะนั่งรอ รอบๆนะคะ อยู่ที่ park นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มนะคะ ที่ไทยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายสองนะคะ ที่อังกฤษก็บ่ายสอง ตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบนะคะ ทุกคน อันนี้ต้นสะเดานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ สะเดา ต้นสะเดาค่ะ อันนี้ก็ต้นสะเดาเหมือนกัน โอเคค่ะ ทุกคน ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ลูกก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่แบบเชอร์รี่ป่านะคะ ลูกก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่แดงนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกอย่างนี้ค่ะ ต้นนี้ลูกไม่ค่อยดกเลยหรือเพิ่งเกิดก็ไม่รู้นะคะนี่ค่ะ